เจ็บบ่าหน่อยหนึ่ง สิว่าบ่หนักมันก็หนักหั้นแหละ เพราะว่ามันยังบ่แห้งเทื่อ มันยังดิบอยู่หั้นน่ะเนาะ <laughs> สวยไหม คือมื้อนี้ สบายดีคนเฒ่าแน่ สบายดี สบายดีทุกคนเด้อ ยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKha girl อีกแล้ว EP นี้โตพาทุกคนเบิ่งดอกไม้ฤดูแล้งอยู่บนดอยเนาะ นั่นนี่คือบ่ฮู้ชื่ออีกแล้ว ดอกไม้หยัง มันเป็นดอกไม้ที่แบบว่าค่อนข้างใหญ่ๆ แล้วก็เหลืองๆ เนาะ นี่เข้ามาแม่ นี่ค่ะทุกคน นี่เลย มาโตมาแล้ว มาโตมาเห็นดอกไม้ คือแบบเต็มถนนเลย นี่ สวยมาก แต่ว่ามันตกหล่นมาสู่ดินแล้ว ก็เลยว่าเปื้อนๆ หน่อยหนึ่งเนาะ ดอกไม้อีหยังนี่ ไผฮู้แล้วบอกได้เด้อ อันนี้จะเป็นดอกไม้ที่แบบเขาปลูกอยู่โรงเรียนเนาะ และนี่คือฤดูแล้งเนาะ แถวบ้านโตนะ จะปลูกดอกไม้ฤดูแล้งก็คือสีเหลืองนี่ค่อนข้างหลาย คันถ้ามาช่วงนี้นะ แต่ละเฮือนก็จะมีดอกไม้สีเหลือง แต่ว่าจะบ่แม่นแบบนี้เนาะ อีกแบบหนึ่งที่เป็นอันนั้นนะ ต้นอันนั้น ที่เป็นต้นอันนั้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โอ้ สวยมากเลย สวยอะ สวยจริงอะไรจริงนะ มา สวยมาก จะให้ดู <laughs> สวยไหม คือมื้อนี้ที่จริงแล้วแม่กับแม่โตกำลังจิไปสวนเนาะ แต่ว่าพาทุกคนเบิ่งดอกไม้สีเหลืองซื่อๆ คือมันงามแฮงก็เลยว่าพาเบิ่ง อดใจที่จะพาดูไม่ได้นะคะ และอันนี้จะเป็นสวนมันต้น นี่นะคะ ปีนี้นะ เป็นปีที่แบบว่า อีแม่เขาบ่เอาอะ มันต้นนะ บ่เอาอะ บ่มีคนเอาเลย โอ้โห นี่กับคุณแม่นะคะ กำลังจะไปสวน ไปตัด ไปเฮ็ดหยังนี่ ไปเบิ่งงัวแด่ แล้วก็
ไปเบิ่งงัวแด่
ไปอันนั้น
ไปลัวอันน่ะ
ไปลกต้นหอม มาเฮ็ดแนวปีต่อไป อันนี้นะทุกคน ปีนี้ไม่มีคน ไม่มีนายทุนฮับซื้อมันต้นเนาะ มีแต่ว่าจากราคาปกติลงมาเป็นทบเคิ่ง ก็เลยว่า อันนี้อาจจะบ่ลกเนาะ มีแต่ว่าตัดกิ่งไว้ คันถ้าบ่ตัดกิ่งแล้วปีหน้ามาแฮงยุ่งหั้นนะ บ่ฮู้ว่าปีหน้าเขาจะเอาบ่หรือว่าแนวใด บ่ฮอด 500 กีบทุกคน ตอนนี้คือ 8 เอ้ย บ่ฮอด 1,000 กีบทุกคน ราคามันต้นตอนนี้นะอยู่ที่ 800 กีบ ก็เลยว่ามันจะบ่คุ้มค่าในการลกเลย
บ่คุ้มค่า
มันจะบ่คุ้มค่าในการออกแรงงานของเฮา ก็เลยว่าปะไว้แนวนี้ดีกว่า เดี๋ยวลกก็ยากอีกได้ทุกคนนี่นะ บ่แม่นว่าจะลกได้ง่ายๆ เนาะ มันก็เลยว่า มีแต่ตัดกิ่งนี่แต่ว่ายังบ่แล้วเทื่อตัดกิ่งก็ช่างโพนยังมีหลาย
มีโต๋คือปลาที่ขมาโต
แม่บอกจะปลูกยางอีกแล้วบ่นี่ก็ ไม่ค่ะไม่ปลูก ป้าไว้นะนี่สะ เดี๋ยวจะปลูกกล้วยเนาะ
โอ้งะแบชิเต็มเมือง
คนไทยมาบอกไว้โตว่าอัน อยากให้โตปลูกกล้วยเนาะแล้วก็เขาเจ้าจิมาซื้อสินะทุกคนว่าโตปลูกกล้วยดีบ่เพราะว่ากล้วยน้ำว้านี่แหละเขาจะรับซื้อแบบบ่จำกัดว่าซั่นเขาจะรับซื้อทุกฤดูกาลเลยแล้วก็ ราคาก็ เขาบอกไว้ตัวว่าราคา800ต่อกิโลนึงเอ๊ะตัวรู้สึกว่าคันถ้าแบบว่า ราคา800แต่ว่าค่าขนส่งเด้คันถ้าอยู่บ้านตัวไปฮอดพุ่น ไปฮอดอันเชียงของพุ่น อยู่ท่าบักเนาะก็คืออยู่ท่าเรือหั้นน่ะ มันขนส่งค่อนข้างยากหั้นนะทุกคนมันบ่แม่นหยังแหละเส้นทางมันบ่ดีเนาะแล้วก็เลย รู้สึกว่ามันแบบมันจะคุ้มค่าบ่มาคิดอีกเทื่อนึง มา ดอกไม้สวยมากข้างหลังคือแบบมันต้องใส่ GoPro ในการถ่ายเนาะก็เลยว่ามัน ค่อนข้างโฟกัสบ่ค่อยได้กล้องมันบ่ค่อยดีปานใด สวยงามแฮงเบ่งบาน อยู่แถวบ้านก็ดอกไม้สีเหลืองจะหลายในช่วงนี้ฤดูแล้งเนาะ
เอออะไร
哦，就唔得好点了就。
那还会去去，还有草土还是咋个都那个。
哦，俺我就这那个账啊。
要嘛哦，我他了嘿，
อโลทุกบ้าน
那就没练。
บ้านใส่แล้ว
我把人他们那么简单就打一个。
มันนี่ว่ากันเนี่ย ว่าน่ะเดี๋ยวจะบัดปโตตามมาแล้วนะอะไรไอ้กันเนี่ยมาเสียห้ามตัวพอเบียจิจังนี่ เอ็นไม่ได้งัดอะไร
我不得了，我不从那跑过来嘞。
มา อุ๊ยงงทุกคนงง จะกินดอกไม้เหรอจะหอมดอกไม้เหรอ ไม่ได้นะคะ วัวนี่เป็นตัวผู้นะทุกคนแล้วชอบดอกไม้ ไม่ได้ ไปทุกคนตอนนี้คืออันนี้ยังบ่แม่นงัวของโตเถื่อเนาะงัวของเอื้อยเขา ตอนนี้คือแม่กับมาโตกำลังจิไป นะ ไปเก็บผักหอมอุ้ยนก ไปเก็บผักหอมแล้วก็ ไปเบิ่งงัว แต่กี้แม่อันเห็นแม่ของเอื้อยมณีวรเนาะ เอื้อยมณีวรหั่นเป็นโมกับ เจ๊เป็นโมกับเอื้อยของมือโตแต่ว่ามือโตนะ มักเล่นนำเอื้อยมณีวรเพราะเอื้อยมณีวรนั้นน่ะฮักแฮงแล้วก็อารมณ์ดีตอนน้อยนะจื้อได้แต่ว่า Meeto มักไปเล่นนำอันเอื้อยมณีวรกับเจเนาะแต่ว่าเจหั้นบ่ให้ Meeto ไปเล่นนำแต่ว่า Meeto ก็ลักไปแบบไปดื้อๆหั้นนะบ่ฮู้เป็นหยังตอนเด็กน้อยคือแบบว่าเอื้อยไปไสเราก็อยากไปนำแล้วก็เอื้อยหั้นน่ะตี Meeto ก็แบบว่าบ่ให้ไปหั้นน่ะอยู่กับแต่ Meeto ก็ไป Meeto ดื้อเนาะแล้วเอื้อยมณีวรหั้นน่ะบอกเอื้อยของ Meeto ว่าบอกแม่ย่าว่าให้ไปแม่แบบไปก็บ่เป็นหยังซี้นะแล้ว Meeto ก็เลยฮักลาวแบบว่ากูรู้สึกคือเอื้อยแท้ๆคนหนึ่งหั้นนะแล้วตอนกินเจียงเมื่อเดือนหนึ่งที่ผ่านมานี่เนาะ Meeto แบบบ่เห็นลาวโดนๆหั้นนะคืออยู่บ้านเดียวกันหั้นแหละลาวอันแต่ว่าลาวเป็นตำรวจเนาะเดี๋ยวนี้เนาะลาวเฮ็ดอาชีพตำรวจนะแล้วก็เวลาที่จะเจอกันก็บ่ค่อยมีแล้วก็มื้อนั้น Meeto แชตหามากินข้าวอยู่เรือนเด้อสิแต่ลาวบ่ตอบที่จริงแล้วแม่นลาวหั้นเปลี่ยนฟุก <laughs> แล้ว 2-3 มื้อถัดไปอันเห็น Facebook ลาวมาขึ้นฟีดนะแบบว่า Facebook ใหม่เนาะเฮา Meeto ก็แอดไปแล้วก็แชตไปว่าเอื้อยอันมื้อวานมื้อซืนนี่กินเจียงนี่น้องแชตหาซี้นะแต่ว่าเอื้อยบ่ตอบเนาะอันมื้อใดว่างแล้วก็เฮามาอันกินข้าวนำกันเด้อสิคิดฮอดเอื้อยสิคิดฮอดแฮงสินะลาวก็บอกว่าเออได้มื้อใดว่างก่อนลาวก็ว่าเราคิดฮอดเฮาคือกันสินะแต่บัดมาแต่กี้เรามาเห็นแม่ลาวแล้วก็ฝากบอกแม่ลาวไปแล้วว่าบอกเอื้อยอันมณีวรเด้อว่าอันมื้อใดว่างแล้วแชตหาเฮาสินะ <laughs> ยังฮักคือเก่าเนาะคิดฮอดคือเก่าชื่อมณีวรอารมณ์ดีดีแบบหัวขวัญหมดมื้อก็ได้หั้นนะทุกคนเวลาอยู่นำลาวนะคือแบบได้หัวขวัญจนน้ำตาแตกทุกมื้อ <laughs> แล้วก็เคยมีครั้งหนึ่งทุกคน Meeto เคยขี่รถถีบอันที่บ่มีเบรกนำลาวหั้นนะแล้วก็บ้าน Meeto อยู่เทิงดอยแม่นบ่อยู่เนินดอยแล้วก็โรงเรียนหั้นน่ะจะอยู่ทงเพียงคือ Meeto กับลาวเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันหั้นแหละแต่ว่าเจหั้นหลังจากที่เรียนมาฮอดปีป.5 ก็คืออันมัธยประถมเนาะจบปีป.5 จบประถมแล้วก็เอื้อยเจหั้นไปเรียนอยู่อันตัวเมืองไปเรียนอยู่อันห้วยทรายเนาะไปอยู่นำอันพ่อเก็บแม่เก็บลาวเพราะว่าเป็นหยังเจคือไปอยู่นำอันคนอื่นแม่นบ่อันนั้นจะเป็นพ่อเก็บแม่เก็บของลาวเพราะว่าอันเจหั้นตอนเจเกิดนะวัฒนธรรมฮีตคองประเพณีของอาข่าเฮายังแบบว่ายังดั้งเดิมเนาะเจหั้นเกิดมามี6นิ้วนิ้วมือนะแล้วปกติเฮาจะมีแต่5นิ้วต่อเบื้องหนึ่งเนาะแต่ว่าเจหั้นมี6นิ้วก็เลยว่าทั้งหมดทั้งมวลมี12มี21นิ้วจากปกติเฮามี20นิ้วหั้นนะแล้วตอนนั้นหั้นแม่นอันหลายคนคนเฒ่าคนแก่เขาหลายคนจะแบบความหมายว่าจะบ่เอาเจไว้หั้นนะก็คือจะบ่เอาเจให้บ่ให้เจให้มีชีวิตต่อหั้นนะแต่ว่าพอเก็บแม่เก็บของเจหั้นนะพอดีมาเป็นเจ้าเมืองอยู่เมืองเมิงแล้วก็ พอดีเป็นเจ้าเมืองอยู่เมืองเมืองแล้วก็ที่นี่คืออันเขาจะเก็บเป็นลูกของเขาเลยบ่ให้ อาข่าเฮาบ่ให้ ไทบ้านเฮาเฮ็ดอีหยังเลยก็เลยว่าเจก็มีพ่อมีแม่แบบสองคนจังซี่นะแล้วเจก็ไปอยู่นำเขาเจ้าเนาะแล้วก็ไปเรียนอยู่พุ่น แล้วที่นี่คือโมโตก็เล่นนำเอื้อยมณีวรแม่นบ่แล้วก็มื้อนั้นหั่นโมโตกับเอื้อยมณีวรหั่นเลิกโรงเรียนแล้วกลับมาบ้านย่างกลับมาบ้านหั่นแหละ ซึ่งบ้านโพนสว่างไปหาโรงเรียนหั่นก็ประมาณ2กิโลปลาย สินะ2กิโลปลายประมาณจะบ่ฮอด3กิโลประมาณ2กิโลปลายนี่แหละแล้วก็ย่างมาแล้วก็จะเป็นช่วงนี่แหละฤดูแล้งแล้วก็ขี้ฝุ่นก็จะหลายหั้นนะพอดีมาฮอดเรือนแล้วก็มากินข้าวอะไรทำไมแล้วก็เวลามันกายทุกคนเวลา 1:30 แล้วบัดนี้ย้านไปโรงเรียนบ่ทันแม่นบ่โมโตกับอันเอื้อยมณีวรก็เลยว่าขี่รถถีบที่บ่มีเบรก <laughs> รถถีบของลาวหั่นแหละบ่มีเบรกลงมาบ่มีเบรกเด้แล้วก็ลงดอยคือแบบโอ้มันแฮงขึ้นแฮงขึ้นทุกคนมันไวขึ้นไวขึ้น เอื้อยมณีวรก็เลยว่า โดดลงหั่นนะปะรถถีบแล้วก็โดดลงไปตก็ ล้มไปนำลาวแล้วก็หัวเข่านี่ยังเป็นฮอยอยู่เนาะหัวเข่าทั้งสองเบื้องเป็นฮอยแล้วก็ตอนนั้นโมโตจื้อได้ว่าโมโตเรียนอยู่ม.4 เอื้อยมณีวรเขาเรียนอยู่ม.5 เขาเรียนรุ่นโมโตเขาเรียนรุ่นเอื้อยโมโตแค่ปีเดียวเนาะแล้วก็บัดนี้อัน มีอันงานอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็คือมีงานสิเวียงจันทน์450ปีหรือว่าบ่จื่อว่า กีฬาซีเกมบ่ ซีเกมอยู่เวียงจันทน์หั่นบ่ โมโตก็อยากไป แล้วก็โมโตก็แบบอาจารย์ก็เอาโมโตไปนำแบบว่าไปฟ้อนหั้นนะไปแสดงศิลปะ ทั้งๆที่แบบโมโตเจ็บหัวเข่าสองเบื้องนี่นะโมโตเฮ็ดคือบ่เจ็บแล้วก็ไปซ้อมฟ้อนทุกมื้อแล้วก็มันเจ็บแฮงทุกคนแต่ก็เฮ็ดคือบ่เจ็บแบบว่าโมโตนุ่งอันสิ้นนักเรียนจะยาวเนาะสิ้นนักเรียนลาวแล้วก็มันมาถึกอันรอยแผลนี่นะเจ็บทุกมื้อแต่แม่แล้วแม่บอกว่าบ่ต้องไปฟ้อนแล้วบ่ต้องไปแล้วเวียงจันทน์แต่ว่าโมโตอยากไปเวียงจันทน์จะเป็นครั้งแรกของโมโตเนาะอดเจ็บแล้วก็ไป <laughs> เรื่องราวก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวมื้อหน้าโมโตสิพาเอื้อยมณีวรมาออกกล้องนำเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้คือแม่กับป้าไปเบิ่งงัวเนาะแล้วโมโตพาทุกคนมาตัดอันนี้จะเป็นผักกาดเนาะจะเป็นแนวของผักกาดเราจะตัดแล้วก็ตากแดดไว้แล้วก็ จะตีเอาเม็ดของมันข้างในนี่มาโตจะให้เบิ่ง อ้าย ทำไมยาก ทำไมยาก มันจะมีเม็ดแบบนี้เห็นบ่ เขาจะเอาเม็ดอันนี้มาเป็นแนว ของปีหน้าเนาะแล้วก็ จะมีผักหอมนี่ทุกคนเม็ดของผักหอมนี่จะแดงฉ่ำแบบนี้แล้วเนาะ แสดงว่ามันแก่แล้วเนาะนี่เราจะเอา เม็ดของผักหอมนี่ เจ้าเม็ดของผักหอมนี่ไปตากแดด ตัดแล้วก็เอาไปตากแดดแล้วก็ตีให้ออกมาเป็นเม็ดแล้วก็เก็บรักษาไว้เพื่อปีหน้าสินะ มันจะเป็นฤดูโอ้คือมันหอมแฮงหอมพิลึก นี่หลาย หลายแฮงๆนี่ จะเป็นแบบนี้ งามเนาะคือดอกไม้เลย สีแดงฉ่ำเดี๋ยวมาตัวตัดก่อนเนาะโอเคมาตัวเริ่มเพราะว่าตอนนี้คือตะเวนตรงหน้าแล้วนะจ๊ะทุกคนอุปกรณ์คือมีดเราบ่มีมือกล้องเนาะมาตัวก็จะแบบนี้ทุกคน จะตัดแบบนี้เอามือเบื้องซ้ายจับแล้วก็คล้ายๆคือเกี่ยวข้าวนั่นแหละจะตัดแบบนี้แล้วก็เอาใบเอาตองมามัดไว้ เอาตอกมามัดไว้เนาะเอาเสือกมามัดไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตีเอาเม็ดของมันไปเฮ็ดแนวของปีหน้าสินะทุกคน คือมันหอมมากเลยอะหอมจริงที่สุด มันเยอะมากนู่น
我走那，
นี่ทุกคนเราตัดมาตากแดดแบบนี้นี่เห็นบ่เป็นแบบนี้เป็นจุบเป็นจุบแบบนี้เลยนี่ให้มันตากแดดประมาณ3มื้อแล้วก็เราจังมากู้เอา มาตีเอานี่เป็นแบบนี้หอมมากทุกคนหอมจริง
Bisha ML
อันนี้จะเป็นหอมผักซีผักซียังเก็บบ่ได้เถื่อทุกคนผักซียังกำลังดอกแบบอ่อนๆอยู่เนาะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเราจังมาเก็บ ตอนนี้คือเราเก็บผักหอมอันนี้กับผักกาดเนาะช่วยก่อนนะจ๊ะไม่มีมือกล้องเลยแต่ฉันก็ทำอยู่นะทุกคนไม่ได้อู้งานฉันเหนื่อยมากแล้วด้วยแดดแรงแล้วตอนนี้มือเป็นหอยหมดละ <laughs> สู้ๆครับสวยมากงามเฮงทุกคนหลังจากที่พวกเขาตัด <laughs> ต้นผักหอมแล้วเราลกแล้วเนาะเขาจะเปกับเฮือนแต่ว่านี่ทุกคนเบิ่งดูค่ะฉันจะเป้แบบนี้เป็นเปาเลยแต่ว่ามันหนักบ่มันบ่หนักเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างอยาก <laughs> ต่ำหน่อยหนึ่งกันเลยว่ามันก็เจ็บบ่าหน่อยหนึ่งสิว่าบ่หนักมันก็หนักหั่นแหละเพราะมันยังบ่แห้งเถื่อมันยังดิบอยู่หั่นน่ะเนาะแล้วเดี๋ยวให้เราตาเอารถแตกๆมาหับเพราะว่าสิให้เปกลับจะนี่ไปฮอดเฮือนก็คือสิบ่ไหวนะแล้วมีหลายเป่าได้ประมาณ 2-3 เป่านี่แหละแกนผักหอมกับแกนผักกาดเนาะสิประมาณนี้แหละทุกคนช่วงนี้ก็ฤดูแล้งนะฤดูเก็บเกี่ยว ผัก พูน คุณป้ากำลังกะเกียมให้เฮาเนาะ อุ๊ยเธอมีปลา ดิ้นไปดิ้นมาเยอะมากเลย น้ำใสเนื่องจากว่าเอาออกหมดแล้วปลาแต่ก็ยังมีอยู่ โอ้ สู้ๆครับ เห็นบ่เห็นไหมเห็นบ่นี่เห็นบ่ หน้าจืดมากหน้าสดมาก นี่ ชื่นใจ นั่นครับ โลต้ามาแล้ว เจ๊สิเลย อุ้ยไม่ไหวอ่ะมันเหนื่อยอ่ะเธอ ตาถามว่าหมดละบ่ <laughs> โอ้ยแมงกระเบื้อแลนผ่า อันนี้คือมันตัวเป๋มาจากนาคุณพูดนอนแล้วก็ขนมาสิเป็นเป่าใหญ่ๆแบบนี้เลย สบายดีคนเฒ่าแน่ สบายดีคนเฒ่าแน่ ไปนะ ไปสวน กลับบ้านกันเฮ้ยสองนิ้วสองนิ้ว นี่ทุกคนอุ้ยอุ้ยทำไมมันเต้นขนาดนี้เนี่ยอุ้ย อุ้ย ทำไมมันเต้นขนาดนี้ ไปก่อนนะน้องวัว เยอะมากมันเป้ไปบ่ไหวเนาะก็เลยให้น้องมาครับเอา ขึ้นไปหน่อยนึงจึงแม่นหมู่บ้านเห็นบ่อดอกไม้ที่มื้อเช้าเขามาเหลืองจังลางอยู่ ถึงแล้วค่ะ โอ้ ฮอตเพื่อนแล้วทุกคน ถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนมาฮอตเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่กี้ขึ้นดอยมานะสูบควันคือแบบ <laughs> บ่ไหวเลยทุกคนนี่ควันอันนี้นะคือแบบโอ้โหอุ้ยร้อนอยู่เลยไม่ไหวเลยแล้วก็มีไอ FC เนาะพี่ๆ FC บอกมาตัวว่าเฮ็ดทอลงไปข้างลมให้อันควันหั่นน่ะลงไปข้างลมเนาะเดี๋ยวมื้อใดว่างๆมือตัวให้น้อง เฮ็ดเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือยังบ่ว่างเถื่อแล้วก็นี่เดี๋ยวโมโตกับน้องก็จะเอาอันนี้ตากแดดก่อนแล้วก็ คือบ่ได้เอาปลาไว้อยู่นาเนาะเนื่องจากว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกก็เลยว่าย่านมันฝนอีตกแล้วก็ห้ามใส่แล้วก็ เฮ็ดให้ แนวของ พืชผักต่างๆมัน บ่ดีเนาะก็เลยว่านี่ตอนนี้เอามาเฮือนแล้วก็เฮาตากแดดอยากเอาออกยามใดก็เอาออกได้อยากเอามาเข้าห่มยามใดก็เอาเข้าได้นะก็เลยนี่ เดี๋ยวเอาลงก่อนนะ เดี๋ยวไผมาคลิปนี้ลืมก็ไลค์ Subscribe ก็แชร์ Meeto กับน้องก็ ตากอันนี้ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ลาไปก่อน
บ๊ายบาย <laughs>